F9 ไง
F9 F9 จะไม่มีเดฟบอกแต่ F8 จะมี
คือว่า
ถ้า F9 กดมันมองไม่เห็นชื่อมันไม่หนุกเลย
User left your channel.
เนี่ยมันเห็นด้วยว่าใครจะปีนกำแพงกูเวนี่ใครวะ
ไอ้นี่โดนกูยิงไปสองรอบแล้ว
เข้ามาอีกแล้ว
ทีมไหนหลุดบอกด้วยครับ
ทีมสองหลุดครับทีมสองหลุดคนหนึ่งครับ
กูเวเข้ามาอีกแล้ว
อยากเข้ามาดูก็
เดี๋ยวกูดูให้ว่า
User joined your channel.
มันจะเข้ามาดูว่า
พี่บี
เนี่ยต้อมถ้ากด F8 มองมุมสูงมันจะเป็น
แฟนทักมาออกไปตอบได้ไหมแอด
มันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
แฟนเดี๋ยวกาย
มันเจ๋งที่แต่ผม F8 พังไงประเด็นอะ
ยิงอะไรกันมาเนี่ย
กูเวมันอยู่ข้างกำแพงเรียบร้อยกูเว
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกันดิ
เฮ้ยบอกว่าอย่ายิงอ่ะเดี๋ยวถ้ามีคนตายนะครับนะ
ตีกัน10 คน
คนหลุดมายังเนี่ย
นี่พี่หนาวปะเนี่ย
คนหลุดมายังเนี่ยทีมสองเนี่ย
หนาวเอง
ไอ้สัตว์
ถามว่าคนหลุดมายังเนี่ยทีมสอง
คนอยู่มาย่างทีมสอง
แอดมะนาวนี่หว่า
ดึง 09 หน่อยครับเบอร์5ครับทีม2ครับ
พี่หนาว
09ทีม5เบอร์2ทีม5ครับ
User disconnected from your channel.
นี่มันแอดมะนาวนี่หว่า
ไปยืนตรงนู้นไป
พี่หนาวนี่เล่นแบบ first kill อะไรแบบนี้ใช่ปะ
จอห์นฟาร์เมอร์
มี first kill ว่าหรือว่าไม่มี
User entered your channel.
จอห์นฟาร์เมอร์ XD ด้วยนะ
ฮัลโหลครับ
สามอะใคร
ฮัลโหลครับ มี first kill ป่ะครับ
first kill
หรือว่าใครตายหมดก่อนแพ้อะไรอย่างนี้
User entered your channel.
ใครหมดก่อนตายหมดก่อนแพ้
โอเคครับ
บีมสามนี่ใครอ่ะใครคือบีมสาม
พร้อมเด็กมันพร้อมกันแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
เฮ้ยไอ้นาวดูบีมสามดิมันวิ่งใกล้เข้ามากำแพงแล้ว
แอดมินครับ
ครับ
ผมโดนแบนไม่รู้ว่าทำกิจกรรมกันอยู่ผมเข้าไปเมื่อกี้
ก็รอไปครับ กิจกรรมจบก็เดี๋ยวกดให้
โอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอกว่าอย่ายิง
ไม่ต้องครับ มีระบบอยู่
ทำไมพวกมึงพูดไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่ได้ยิน
User disconnected from your channel.
แอดครับ ผมมาดูบนหอคอยผมผิดนะ
ฟังกูไม่ได้ยินอะไรเลย
อยู่นิ่งๆบนหอ
แอดเล่นระเบิดได้ป่ะฮัลโหล
ไม่ได้ครับไม่ได้
โอเคโอเค
ใช่
ทำไมมึงซนอย่างเนี่ยฮะ พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
แอดเริ่มเลยไหมแอดเริ่มเลยไหม
รอครับรอครับรอ
คือคนชื่อ SAZGQ อ่ะคุณยืนอยู่บนนั้นอ่ะยืนอยู่นานแล้วนะแล้วคุณไม่โดนอะไรแล้วคุณยังจะพิมพ์ทำไมเนี่ยยังจะพิมพ์ถามทำไมเนี่ย
AZGQ อุตส่าห์ดึงขึ้นมาไม่ให้โดนยิงตายแล้วเนี่ยเห็นว่าอยู่ใน TS
แอดมินยืนคุมสี่มุมเลย
ยืนอยู่พี่
ผมมองมุมสูงอยู่พี่เดี๋ยวผมดูให้ว่าใครเข้าใกล้กำแพงฮะ
อยู่
ที่เราคล้ายๆแบบเดิมมึงนี่ ฐานมันตัวทำลายล้างจริงมึง ค่อยมาซื้อค่อยกลับมาซื้อช่างแม่งแค่นี้
ได้
แต่ค่อยซื้อก็ได้
อะไร
ไม่เอาแบบเดิมแค่นี้แหละ
อ่อนให้พี่หน่อย
ได้
โอเค
ไม่อ่อน
ทำงานอยู่แค่นี้แหละ
ยืนสี่มุมแล้วก็ดูมุมสูงไปอะต้อมเลย
ES นี่ใครวะ EASS เนี่ย
E S S ใคร
ดาวไป ไปดู I A kick or run ไปดูเอ้ยไม่ต้องแล้วไออ่านไปดูแล้ว ไงกูบอกแล้ว
แกนสปายเนี่ย
กูบอกแล้วกูตากล้องมุมสูง
เดี๋ยวคือปัญหาคือ
บอกตรงนั้นมันอย่าเพิ่งยิงกันดิ
เออผมพูดไม่รู้เรื่องทีมหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
จะกระนำเคียวบีใส่หน้าให้นะ
กินแล้ว
ไม่ใช่ทีมหนึ่งทีมสองเลยด้านล่าง
อย่างนะ
ทีมสองว่าไอ้กลุ่มนั่นอะสมินอฟ ทีมหนึ่งทีมสองวะ
แป๊บกูมีปัญหา
ทีมหนึ่ง
กูกด stream แล้วเว้ย
ยิง
แต่ มันไม่เก็บในรูปอ่ะ
เฮ้ย enjoy enjoy เข้ามา
แกนสปายแข่งปะเนี่ยฮะ
เปล่าพี่ไอ้เปล่า
ว้าวเนี่ยเอาแค่ทีมเดียวพอแล้วไอ้เหี้ย
สปายแข่งหลังพรุ่งนี้ปะ
ไม่รู้อะ
แข่ง
เฮ้ย
แค่หนึ่งแค่หนึ่ง
enjoy วิ่งมาที่กำแพงเนี่ยอยู่ข้างกำแพงไอ้ที่อรันอ่ะ
เตรียมตัว
นาวหลังมือเอ็กช็อต
เออเว้ยละ
ไปก้นพี่บีดีกว่าก้นพี่บีดีกว่าไป
แทนอะไรวะ S shop
ไม่กูตั้งคำสั่งไว้ใครยิงกูก็โดนแบน auto เลย
S H O T
มันมีด้วยเหรอพี่บี
กูทำได้กันกูเทพ
พอยิงพี่บีเสร็จปุ๊บพี่บีกดแบนเองเลยปั๊บ
ใครวะแคนช็อตเนี่ยแคนช็อตเนี่ยใคร
ไม่รู้ยิงไป นะ มุมกล้องกู
ใครมันปั๊มยาวะ
อยากจะลงไปดูได้ไหมครับ
ลงได้ครับเอ้ยลงดูใน stream ดีกว่าฮะ ง่ายดี
นั่นแหละดูใน
ดูใน stream ดีกว่า
แอดพร้อมยังครับ
พร้อมยังครับพร้อมยังอ่ะทีมหนึ่งทีมสองอ่ะ
อย่ารีบอย่ารีบโดนคนวางยาเมื่อกี้ตกไปที่โตตาย
ฟังนะพอบอกให้เริ่มอ่ะยิงบังเกอร์ทิ้งให้หมดก่อนนะตรงเนี้ย
โอเคโอเค
เข้าใจป่ะทีมหนึ่ง
ไอ้อ่านโดนคนปั๊มยา
ที่ปักติด
ใครตกจากที่สูงตายอ่ะ 4 5 6
ฮัลโหลทุกคนเอาพี่มี่คนแรกเอาพี่มี่คนแรก
4 5 6
ยินเสียงเชียววีว่าเสียงเชียววีว่า
กูเปลี่ยนชื่อแล้ว กูเปลี่ยนชื่อแล้วเฮีย
แอดมินมาชิโร่
ชื่อเทอรี่อะเทอรี่เอา
ใครอะพี่
อ่า
ไปเดฟผมไม่ตก
อ่านไงแอดมินมาชิโร่
ผมไม่ตกหรอวะ
ใช่ใช่เดี๋ยวของไม่ตก
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วก็ลุยครับ รอแล้วครับ ลุยเลยครับ
เริ่มครับเริ่ม
เริ่มครับเริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ
AIS
ขอทีมลงไปติดต่อสื่อสารกับลูกแคนไหม
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ
ลงไปติดต่อสื่อสารไหม
แม่งไป stream นะไอ้เหี้ยแม่งเป็นหาอะไรไม่รู้
ออกแล้ว โอ้ยมองนี่
แม่ง ไป
มดแปรแถวมีการแปรแถว มีการแปรแถวไอ้นี่ก็ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนช็อตมานาวดูหน่อย
เออกูเห็นแล้ว กูดูมุมสูงอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยแอดมินเขาเลยไอไม่ได้เหรอแอดมินไอได้เหรอ
ได้หมดครับได้หมดได้หมด
ไอธรรมดา
ได้หมดที่$1 1 GC
มัน1 GC นี่
$1 1 GC
แตกไปหนึ่งแล้วไป แตกโคตรไวเลย
มากำแพงแล้ว
เออเห็นแล้ว
ยิงดีสัตว์รอเฮียอะไรหรอ
User entered your channel.
เกะกะ
เฮีย
การดู
มันกำลังจะไต่กำแพง
เดี๋ยวคืนนี้ค่อยแก้ map ใหม่
เรียกแอดแอดแอดอยู่เลย
ผมว่าต้องเอาแต่ตึกไอ้นี้ออกที่ airport
ทำไมวะ
มันขึ้นมาออกันเนี่ยพี่
แค่มันวอลกันข้างบนเนี่ยแหละ
มันมดไต่ตึกอ่ะ
เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์มุมสูงเว้ยอยู่มุมสูงมันจะได้เปรียบ แต่ใช้ไม่ได้กับ Battlefield ทฤษฎีนี้เฮียหยอด snipe กลางลงหัวเลยเฮีย
ยิงอยู่สูง
แปะ หัวเลยอ่ะ
แตกไปอีกหนึ่งแล้ว ไอ้นี่ test ก่อนเดี๋ยววันจริงจะมีเกาะพิเศษให้เกาะแข่งให้นะครับเดี๋ยววันนี้ test ให้ก่อนก็ดูว่ามันมีจุดบอดตรงไหน map มั่งจะได้แก้ให้คืนนี้ แต่คือว่ามันออยู่ตรงเนี้ยแหละ
เอาละครับโอ้โหบวกกันแล้วครับโอ้โหยิงกันเท่านั้นมันไหวแตกกันกระจายหมดโอ้โห
ทีมไหนเป็นทีม
ลาติน
พี่บี
ลาตินโคตรแรงเลย
ฮะ
เดี๋ยว3 นาทีเดี๋ยวผมว่าปิด airport เถอะปิดตึก airport เถอะ
3 กับ 4ปิด
เออ
มันอย่างนั้นปิด ตึกดีกว่าพี่
ปิดตึกเถอะ
ตายห่าไปยังไงเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ฮะ
ทีมไหนชนะ
ทีมไหนชนะ
ทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
ไม่ไวจังวะ
เอ็กช็อตนี่นะ
ก็มัน อยู่จุดเดียวพี่ก็จะแบบมันเข้าไปใน
หมดแล้ว
แล้ว
โอ้ยชนะ
มึงดูไอ้คนกระโดดดิ ตั้มมึงดูมันกระโดด
ไวไปวะ
ตอนแรกแอดบอกเล่นแต่ดอลลาร์ไม่ใช่เหรอ
ทั้งดอนด้าทั้ง GC ครับ ที่เป็นหนึ่ง
ดอลลาร์ GC ครับ
โดยลาตินโดยลาติน
User disconnected from
ลาตินยังอยู่รอดจริงเหรอ
User joined
แอดแล้วทำไงต่อเนี่ย
ลาตินบอกนะโอลาติน
ก็จบแล้วครับ
อันนี้เป็น
ลาตินมันแหลกเว้ย
อันนี้เป็นซ้อมก่อนเดี๋ยววันจริง
ของโคตร
เดี๋ยววันจริง
โคตรเฟ้อลาตินเดินกระตุก
เหมือนเดิมใช่ป่ะแอดทีมเหมือนเดิมใช่ไหม
แล้วแต่ครับก็จัดทีมใหม่ก็ได้
โอเคโอเค โอ้ย
ของเฟ้อลาตินเดินกระตุกเลยเมื่อกี้ในตึก
ไปครับออกจากสนามนะครับจบแล้ว
ออกจากสนามทั้งหมดเลย
จะดิสหรือจะให้ส่งครับ
อ้าวแล้วแต่
จะดิสหรือจะให้ส่งครับพูดมาคำเดียวโคตรโดด
ทีม3ทีม4เต็มตัวด้วยแม่งไวเกินนะ
เร็วๆครับเร็วๆครับเราต้องทำการต่อ
หาอะไรมาปิดตึกกันครับ
พี่บีอยากได้โลแข่ง
เอาบังเกอร์เอ้ยตู้ปิดไว้ดิ
แอดบิ๊กบอส
เออต้อมตั้งตู้ปิดเป็นใช่ปะล่ะ
เป็นพี่เป็น
เออให้ต้อมตั้งตู้ปิด
แอดบิ๊กบอสครับ
ครับว่า
ทีมสี่ผมลงเลยนะครับ
ครับลงมาเลย
ผมเคลียร์คนหมดแล้วพี่ บอกแล้วถามแล้วออกไปครับใครไม่เกี่ยวข้องออกจาก safe zone เลย
User left your channel. User disconnected from your
ใครทีมแข่งอ่ะอย่าเพิ่งเข้ามานะ
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้า
ใคร เห็น3คนอ่ะตั้งหรือว่าปีนกำแพงอ่ะลงไปเลย
ตั้มตั้งตู้ปิดตึกด้วยตั้ม
ไม่มีตู้
นี่มาตู้มา
หมด
มาตู้อยู่หน้าตึก
เตียเคลียร์บังเกอร์ด้วยเกียร์ให้หมด
เฮ้ยพี่ในตัวมีในตัว
แอดครับลูกสองครับ
บังเกอร์ในตึกเราตั้งไว้
มีคำสั่งรีของบอก รีแบบตัวเนี้ย VS L I L L ใคร
ผมครับผมทีมสี่
ก็ตอนนั้นไงมึงมี map ไม่ใช่เหรอตายยก map เลย
เป็นนะ
โคตรโหดเลย
แม้แต่เดฟก็ตายอ่ะ
เรียบร้อย
เออเหี้ยแล้วตั้งปิดไอ้คิง
โดนดึงเอาไปดิพี่ได้ปะออกได้ปะ
ไหนเข้าไม่ได้ออกไม่ได้เข้าไม่ได้ไม่ได้
แอดครับคนที่อยู่ในเซิร์ฟแคน
เดี๋ยวมันก็ยิงโล่อ่ะเชื่อดิ
เฮ้ย
มันตู้
ไม่ใช่โล่
ต้อมอีกประตูนึงต้อมประตูนี้ประตูนี้
ตู้ไม่พอขาด ประตูไหนวะพี่
แล้วมาเอาตู้ยิงไงไม่มาเอาตู้ยิงไง
ไม่ในตัวมันหนักพี่
User disconnected from your channel.
คนที่อยู่ในเซิร์ฟแคนผมหมดเลยนะครับ
เอออัน
ดีดิ
ดึงทีม3ก่อน
ไอ้เหี้ยไร
ทีมสามทีมไอ้นนท์
ครับพี่
พี่บีเรียกทีมสาม
ว่าไงพี่บี
รวมเลยรวมเลย
รวมเรียบร้อยแล้วพี่นนท์ยืนอยู่ safe 2กันหมดแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
เข้า safe zone มาเลยป้าพี่บี
โอเคโอเค
พี่คิงเก็บตู้แป๊บนึงเอ้าดึงผมไหมอะ
พี่บี
หืม
แล้วเอา VSS ลงมาเล่นได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเค
เมื่อกี้ก็ได้กินไอ้ที่อะไรไร้สาระ
Your channel was banned from the server.
อะไรวะ
มาไร้สาระไร้สาระ
Disconnected from your channel.
หลบหน่อยหลบหน่อย
พี่บีมแล้วเล่นพวกฟาร์มาอะไรนี้ได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้เฉพาะของราคาที่1 GC เท่านั้น
อ๋อ
หรือ1ดอลลาร์
ดอลลาร์
1 GC 1ดอลลาร์ไอ้บัง
เฮ้ยไหนที่ยืนในเต็นท์เนี่ย บอกว่าจะพวกเดียวหรือเปล่าเนี่ย
พี่คิงออกหน่อยพี่คิง
เข้ามาปุ๊บยืนนิ่งมันเลย
ไม่มันโดนแบน TS ออกไปหรือเปล่าเมื่อกี้
แคนสปายเหรอไม่ใช่
ล้างของในตัวแป๊บนึงของเยอะ
แคนสปายมันสีม่วงอย่างนี้นี่มันแคนเทาแคนอะไรไม่รู้
เดี๋ยวกูยิงเน็ตแป๊บนึง
ทำไมหกคนเองเนี่ย
ไร้สาระอย่ามึงไร้สาระ อยู่เงียบๆไปสัก
กำลังลงครับกำลังลง
24 ชั่วโมงนะไร้สาระ
อันนี้แคนไหนเนี่ยแคนเทา
แคนที่มันเซ็ตบันครับ
เป็นวันเซตวันใช่ไหมแคนสี่ใช่ไหม
พี่บีแล้วใช้หัวอะไร
กำลังลงใช่ไหม
Night Vision
Night Vision
เกาะ custom กอริลลา
เลข10ด้วยครับแอคครับ
หัว Night Vision ใช่ไหม
เรียกเลยนะ
เออน่ะ
พี่คิงขอตู้นะ
ไอเชียแยกกันไปแยกกันไป
ไปปิดตึกนู้นอ่ะ
ไหนมีใครอีกยืนเรียงเป็นแถวอ่ะแนวหน้ากระดาน
ใบพี่
กำแพงเนี่ย
สองใบ
ไปยืนเรียงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แป๊บนึงตู้ชื่ออะไรนะ
เนี้ยเฮ้ย
ยืนเรียงให้เรียบร้อยดิ
ตรงเนี้ยตรงนี้ยืนเรียงเป็นแนวเนี้ยเรียงแนวเนี้ยแนวที่เดินหน้ากระดานแนวเดินอ่ะเรียงไม่เรียงมาฝั่งนี้ดิเนี่ยฝั่งเนี้ยเออ
เอาเดินเสกให้
จุดบอดคือไอ้นี่ใช่ไหมไอ้หอคอยใช่ไหมเดี๋ยวเอาออกให้
ใช่พี่หอคอย
หอคอย
ตั้มเสกตู้เองเลย
ทีวีลบจะออกใช่ไหมแม
ไอ้แก้ map ให้คืนนี้ ไม่ไงที่มาแข่งกันไม่ได้มาแข่งอะไรก็ดูว่ามันมีจุดบอดตรง map อะไรมั่งเดี๋ยววันแข่งก็ได้มันไม่มีจุดบอด
นิวสโลคือใครถามก่อน
นิวสโลแคนผมครับแคนผม
อ๋องั้นไม่ต้องตั้งบังเกอร์ตั้งไปอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดึงนะ
เสกเป็นใช่ไหมรู้ยังไงรู้โค้ดใช่ไหม
ยังไม่รู้ ผมปิดกำลังปิดอยู่พี่ตอนนี้
ขอเอ้ยขอดูชื่อตู้หน่อยชื่อตู้ชื่ออะไรนะ
กี่คนแล้วเนี่ยเหลือกี่คนเนี่ยแคนเทสวัน
อ่ะเก็บก่อนก็ได้พี่
แต่อีกสองคนกำลังมาใช่ไหม
โนวูฟโอเค
เทสวันอ่ะเฮ้ยโหถูกปะวะ
ไอตับไอตับ
ฮะ
ONG ครับ ONG
8000074 800074
เหลืออีกสองคนใช่ไหม
พี่กด enter ไม่ได้ไง
ONG
ถ้าเสกมันต้องกด warp แล้วไปลบ
ใครอีก
แป้อะไรนะพี่
800074เฮ้ย71 74 74เดี๋ยว74 800074
แต่นนท์ไปเข้าห้องน้ำรอแป๊บนึงนะครับ
803ตัวแล้วก็74 อยากลองปืนพระแสงปืนกลเอ้ยพระแสงปืนยาว
ปืนอะไรวะ
ปืนเซ็ตหมื่น
อ๋อ
ผมพูดบอกว่าอดีตเซตหมื่นเด
ปืนอดีตเซ็ตหมื่นอดีตเซ็ตหมื่นที่
เด็กมาขโมยตังค์แม่มาเติมนะขอตังค์กูคืนแล้วกูต้องคืน พร้อมกับเปอร์เซ็นต์ที่กูเสียเพิ่มอีก350 บาท ฮะ
เด็กมันเติมเงิน10,000แล้วไปไปมาไอ้เงิน10,000อ่ะ
มาขโมยแม่มันมาไป
เติมเหี้ยตังค่าเติมไอ้สัตว์มาเติม แล้วพี่มันขอคืน
กูก็ได้คืนมันไปให้
แล้วทีนี้ต้องเสียส่วนต่างค่าภาษีอีกอ่ะ350พี่บีเรียกง่ายๆพี่บีเสีย10,350เลย
พร้อมกับของในตัวมันน่ะ ที่กูไม่ได้ดึงคืนน่ะ ตอนนั้นน่ะ โคตรปวดหัวเลยเฮีย อย่างนี้ก็ได้
พี่บี 3B 2Y เข้ามายังพี่
ดูถามทีมเลย
โอ้ปืนซะยาวเสียงดัง
ต่อไปเราต้องคืนด้วยพี่ถ้าเราไม่คืนเกิดอะไรขึ้นพี่
เดี๋ยวนี่ก่อน เฮดวันมาหมดยัง
ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกแจ้งความไปก็เท่านั้นเพราะกูเราไม่ได้ไปหลอกออกมา
มัน
แต่เราโดนเซิร์ฟเถื่อน
ก็เอาจริงๆค่าปรับก็ปรับไปนาวไม่ได้ปรับพี่บีเพราะไอ้นาวเป็นเจ้าของเซิร์ฟ ยืนด้วยยืนด้วยยืนด้วยเดี๋ยวฟัง
เฮดวันมาครบยังอีกคนหนึ่งชื่ออะไรเร็ว
กำลังเข้าเกม
เอามั่งเอามั่ง
เข้าเกม
ให้ลงเลยป่ะพี่
ลงมาเลยลง
ลงเลย
นอนลงมาเลยแล้วบอกเลขมา
ห้องวอลใหญ่เกินไปไหม
พี่บีดาบแรงสุดเท่าไหร่วะ
User entered your channel.
พี่บี
ฮะ
ดาบแรงสุดเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละ ดาบที่มันซื้อ ที่ไอ
พี่บี
ฮะ
บังเกอร์เล่นได้ใช่ป่ะพี่
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
โอเคพี่บังเกอร์4ก็เล่นได้ใช่ไหม
ได้หมด จากเรมโบบังเกอร์อวกาศบังเกอร์ลาวาบังเกอร์โคตรพ่อโคตรแม่เหล็กเนี่ย
เลข15พี่
เลข13ครับเลข13
ดาวดาว
3แคนที่
เอาเพื่อน
วันครับ
จง
มีกฎนะครับห้ามขึ้นตึกนะครับห้ามขึ้นตึกไอหอกลางอ่ะ
เลข15ครับ
ครบแล้วนะครับ
พี่บี
ฮะ
ในบอกเลข13แคน H1Z1 เนี่ย H1Z1 ครบ10แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ยทำไมใครเทวันเซวันเยอะจังวะ
H1Z1 ครบ10แล้วไม่ใช่เหรอได้เห็นบอกว่าแล้วคนนี้ใครเนี่ยฮะ2 4
เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้คิงนี่ ไอ้นี่ไอ้คิง
อ๋อ
ว่าแล้วทำไมตัวแม่งแปลกๆไอ้คิงแม่งเนียน กูว่า
แข่งกลับไปยืนดิ
กูจำเอ้ยทีมแข่งกลับไปยืน กลับไปยืนที่เดิม
ยืนให้เรียบร้อยดิ
User entered your channel.
กลับไปยืนที่เดิม
เขาเรียกว่าต้องหาจุดแตกต่าง
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมแม่ง
พี่ดาบแรงสุด damage เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้ว่ะ
200มันแรงสุดอ่ะ
250มึงแรงสุด
ใช่เหรอ
เออตอนนี้250
หาไม่เจอเลย
ฮะ ทำงานอยู่
รู้แล้วโทรศัพท์เล่นได้หรือยัง
ยัง
ทำไมมึงจะลงแรงห้า
ไม่มีตังค์เติมเน็ตไอ้บ้า
20 บาทเนาะเติมไปเน็ต20 บาท
พี่บีเรารวมมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ขนาดวันนั้นยัง
โปรเทค
เล่นรามเองอยู่เลย
รวมมาหน่อยรวมครบแล้วนะ
ครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ยยืน
นี่ดาบนี่แหละแรงสุด
ไปยืน
โอ้ มันก็ต้องเลี้ยงแหละเป็น
นะฮะแอดมินยืนคุมจุด4จุดเลย
อะไรนะพี่จริง
มันต้องเลี้ยงอยู่แล้ว
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
นาว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ไม่ไอ้
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกแต่ไปไอ้นี่เขาด้วยพี่
ยืนเรียบร้อยดิยืนเรียบร้อยดิ ยืนเรียบร้อยดิ
นาวไม่แย่
ทีมสีม่วงครับ
ไปทำของก็แตก
ทีมสี่ยืนเรียบร้อยดิทีมสี่อ่ะยืนเป็นแถวให้ดีๆดิ
เดี๋ยว ทำไมอยู่นอกกำแพงกันวะ
ด้านไหนเรามึงวิ่งมารวมกันถึง
งั้น3D เดี๋ยวเข้าไปเลยเดี๋ยวไปดูเต็นท์ฝั่งตรงข้าม
โดดเข้าไปดิสามดี ใครมันยิงวะ
ดึงมาตรงนั้นชื่ออะไรบ้างวะ กูจำได้ไอ้นี่หัวโจก TWA ไอ้บัง
ตกใจ
22แล้วก็18ครับ
2
คุณนนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลข18ครับ23 23ครับแล้วก็19
13 19
แล้วก็20ครับ
9 20
16ครับ
ครบยังวะ
16ด้วย17ด้วย17
1 6บอกชื่อด้วย
17ฟิลเลิฟยูครับ
กดเกาะดิทีเนี้ย
ยืนเรียงดิ เรียงดิเรียงหน้ากระดานเนี่ย
เฮ้ยเรียงหน้ากระดาน
เนี่ยตรงเนี้ย
อยากเข้าไปดูด้วยนะแต่ว่าจะมีตัว
แล้วก็เลข11ครับ
พี่บีมันเข้าตัวเกมต่อได้ไหมพี่
ก็ตัวเกมเก่า
ครับพี่น้อง
พี่บี
ตัวเกมเก่าตัวเกมเก่า
เปิด
แล้วก็เลข14ครับเจสสิก้า
ชื่อคุ้นๆไอ้เจสสิก้า
ไอเอกไงพี่
หน้าฟันอ่ะ
เอกนะจ๊ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคพี่บีจี
พร้อมยังพร้อมยัง
3 บี 200ครบครับ
แป๊บนึงนั่นลงไปทีเอสล่างไม่ได้ใช่ไหม
แต่ลงก็ลง
ไม่เอาไม่ลงอยู่นี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอเอเอเนี่ยแบนได้ไหมหลายรอบแล้วนะ
พร้อมแล้วพี่บี
แบนเลย
ทีมสี่พร้อมยัง
ทีมสี่พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
User entered your channel.
กติกานะครับ ห้ามขึ้นหอคอยนะครับ
โอเคห้ามขึ้นหอคอยอย่างเดียวใช่ไหมเอ้ย
ใช่
พี่บีต้องขออย่างหนึ่งดึงนนลงไปห้องล่างด้วยพี่
Channel.
อย่าบอกเริ่มแล้วรู้เรื่องอย่าดึงให้
ห้อง Amazing อะพี่ที่
เมซิ่งไทยแลนด์อะพี่
นะครับกดห้ามขึ้นหอคอยนะครับ
ครับผม
หลังคาบ้านขึ้นได้ แต่ห้ามขึ้นหอคอย
ครับผม
เมื่อกี้ทั้งสองทีมนี่แบบโอ้โหโถมหอคอยอะ
นนลงไปห้องล่างเลยนะ
User left your channel.
อ้าว
เดี๋ยว สองทุ่ม 50เริ่มนะครับ
พี่บีแล้ว stream มั้ย
ไอตีมอยู่
เฟซพี่เหรอหรือในกลุ่ม
พี่บีบอกเริ่มเห็นเอาลงไปบอกมันนะ
ไม่บอก
ทุ่ม50
ในเกมอะ
สองทุ่ม
เออพิมพ์ในเกมเลยก็ได้
เฮ้ยพี่
User left your channel.
เริ่มกี่โมงทุ่ม50
สองทุ่ม 50สองทุ่ม 50เริ่มที่อะไรทุ่ม50มึงไปเริ่มพรุ่งนี้ไงล่ะ
อ้าวทุ่ม50แล้วพี่เริ่มแล้ว
เริ่มนะครับ
เออพิมพ์ในเกมหน่อยอ่าน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
พี่นาว
ว่า
เกิดรับเข้ากลุ่มหน่อยพี่
เขากลุ่มเหรอ
เออนั่นแหละอันนี้โจนเฟซจริงนะไม่ได้เป็นเฟซก็
กดเข้าได้ปะวะ
พี่นาวไอ้ที่ไม่เกือบข้ามเลยพี่นาวดูยังไง
ได้ละ
แล้วก็พี่พับหน้าจอไปรับไอเบนอยู่
อ๋อ
นี่ความสำคัญไม่เรื่องกับความสำคัญ
แผนป่าล้อมเมือง
เหี้ยเลย
ตัวเฮียอะไรบินอยู่น่ะ
ผม
เฮ้ยเดี๋ยวสมัคร
แผนป่าล้อมเมือง
พี่บีให้ผมสมัครเฟซปลอมเลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่โกดัง
แล้วแต่มึง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงกันเลย
เรื่องว่าเรื่องว่าไอ้เฮียแม่งขึ้นตึกขึ้นบ้านแม่งเลยแม่งเย็ดไอ้พวกเฮียนี่
ต้องบอกว่าไม่ให้มันขึ้นตึกไม่เหรอแต่ขึ้นบ้านได้ให้มันขึ้นบ้านได้ไงพี่บีบอก
ขึ้นบ้านได้
ขึ้นอพาร์ตเมนต์ได้พี่
ทำขึ้นตึกแต่ขึ้นบ้าน
มันขึ้นไปเลยบ้าน
โอ้ยมึงให้กูเห็นมึงอ่ะมึงขึ้นอย่างคา
ครึ่งวันเนี่ยไอ้งูเฮียนี่ด้วย
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิง
แล้วไอ้เหี้ยโดนด้วยนะมาก
แตกแตกแตกหมดเรียบร้อย
แตกหนึ่งเลยแตกหนึ่ง
เฮ้ย นี่มันแคน กี่คนเนี่ย
อ๋อแม่งแบ่งเป็นสองฝั่งนี่ว่าไอ้นนท์แม่งโคตรฉลาดอ่ะ
มันแปด ที่ นาว8-8หรือ7-7
อะไรนะ
8-8หรือ7-7เดี๋ยว
แตกหนึ่งนะฮะ
จับตาดูไอ้เจสสิก้าพี่
แตกสองครับ แตกสามครับ แตกสี่
ไอ้เหี้ยเจสสิก้าคม เฮ้ย
มันเป็นมีดเหรอ
เขาใช้ไม้บรรทัดเกพี่เขาเล่น
อะไรวะ
หมดแล้วเหรอ
นั่นดิ
นะหมดแล้วเหรอ
อะไรเนี่ยที่อยู่เนี่ย
เหลือ 3D
3D เหลือแค่สองตัว
ฮะ
สามนี้จะแพ้ว่ะ
3D เหลือสองคนเหรอ
คือ
ไอ้ที่แตกๆเยอะๆนี่คือ 3D เหรอ
ไม่พวกไอ้พวกเทสวันอ่ะมันเล่นโหดนะมันแบ่งกลุ่มถูกด้วย
คือเขาใช้สมองเหรอพี่
อ๋อ
ไม่
แบ่งถูกแบบประมาณว่า
แตกหนึ่งนะฮะ เอเชียนะฮะ
โอ้ยเหี้ยต้อง
เหลือให้หนึ่งคนเดียวแล้วตอนนี้
ตายแก๊สยังอยู่
เหี้ยนนท์แก ครับ
3-1นะฮะ
2-1นะครับ
3 3 3
แก๊สวิ่ง
มันไม่ออกตัวหนึ่งพี่
นั่นแหละ3-1ตอนเนี้ย ที่ยังมีชีวิตอยู่3คนฝ่าย H1Z1 นะจะ
เดี๋ยวเอ้ยมันเหลือกี่คนอ่ะ
3 3
3 3 3
บางทีตอนนั้นมันแข่งกันเป็นกี่ชั่วโมงนะเอ้ยเกือบครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยรอบนี้5 นาทียังไม่ถึงเลย
The best
หาไม่เจอพี่หาไม่เจอ
พวกนั้นมันเล่นเป็นระบบไอ้พวกเทสวันอ่ะ
โดนดิ
หรือว่าใช้สมองเล่น
เฮ้ย
เดี๋ยวนนแตก
เทสวันชนะ
เอาหลังมึงอะ
ซับครับซับ
ทีมโซโล่
แตกว่ะ
ทำใจ
อะไรอ่ะโอ้ดูคนนนท์ดิอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเล่น
คือทีม
ชนะ
ทีมเฮดวันเขาใช้สมองเล่นอ่ะดูมัน
ไม่คือ
เขาได้มุมเปียกกว่า
คืออย่างนี้นนท์เข้าใจว่าเขาแบ่ง คือเขาแบ่งไปเว้ยสามกับ ที่เหลือไปโถมหลังให้สามคนไปล่อมึง
ก็ง่ายๆก็คือใช้สมองเล่น
ใช้สี่คนไปล่อ
เมืองไอ้สัตว์ตะกี้อ่ะบอกว่าป่าล้อมเมือง
นนเก่งแต่ชุดแล
นนเก่งแต่ชุดแลไม่บอกว่าเดี๋ยวเอาเป็นเข้าทีมได้
ดูแลได้หมด
ฮะคุณนนท์ ไม่บอกว่าเดี๋ยวจะได้เข้าทีมเลย
โอเคโอเค
ฮัลโหลแอด
ครับผม
แล้วจะมีแข่ง
เป็นผ่านมาเยอะกว่าจะรู้จักคุณนนท์อีกนะ
เดี๋ยวมีแข่งจริงครับ อันนี้เป็น test ทดสอบสนามเฉยๆก็ดูว่ามันมีจุด
คุณนนท์อีกนะ
อะไรนะ
ผ่านมาเยอะกว่าที่รู้จักคุณนนท์อีกนะ
เย็ด
เอาที่ยิงผม
รู้สึกว่ามีไอ้เหี้ยอะไรดุมยิงกูอยู่นะฮะ ตอนนี้
ทีนี้ก็เป็นส่วนสนุกของเดฟนะครับ ยิงนี่ครับเอาไว้ทำไมอ่ะ ไอ้ใหญ่มัวสิ้นอ่ะ
สรุปนะ เอาหอคอยออกนะ
ครับพี่
ครับพี่เอาออก
เอ้าแบตหมดอ๋อไม่ใช่
ทำเสาไว้สี่มุมก็ได้นะพี่ เอาไว้พวกผมยิงนะ
ไม่แมปใหม่มันเข้ามาไม่ได้แล้ว
กูรู้แล้วมึงถืออะไรอ่ะเฮ้ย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 
ไม่จริงไม่จริง
มันถืออะไรวะคิง
ถือยาเฮีย กูเห็นนะมึงถือเม็ด
สิ่งที่เดฟกลัวที่สุดคือยา
อย่าคิดเลยนะไม่ต้องมาใกล้กูเลยนะ ไปเลยนะตรงนี้กลัวเม็ด
อย่างอื่นไม่กลัวกลัวเม็ดคิด
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวพวกเลือกให้
เฮ้ย เดฟมีกี่คนนะในเซิร์ฟมีเดฟกี่คนอ่ะ
สี่พี่
สี่พี่
แน่ใจนะ
ห้าดิห้าอันคน
เฮ้ยห้า
ปอดกันในเหงาครับ
แข่งว่า
แข่งพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงมาทำไม
พอจะไหนเหงาพูดเองนะเดี๋ยวไปยิงให้หมดเลย
ไม่ได้เลย
เนี่ยพี่บีมดัก